ได้หัวหมูมา ให้แม่ยายทำอะไรกินดีวะวันนี้ อยากกินโคหมูดีกว่าเว้ยให้แม่ยายทำดีกว่า แม่
มันจะเรียกทำไมวะ
เนี่ย หัวหมูเนี่ยทำโคดีกว่าโคแกโคเป็นไหม
จะโคะจะแคะอีกแยะ
เอามันทำได้ไหมล่ะ
เรื่องมาก
โคโคหมูอะ
ได้
โคหมูดีกว่า บอกเขาดิจัดไปบอกเลยบอกเขาบอกเขาบอกเขา
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้หัวหมูที่เราหั่นไว้ใส่กระทะ ซอสฝาเขียว รสดี ผงนัว น้ำตาล พริกไทย เริ่มเหลืองแล้วเราตักขึ้นเลย เรียบร้อยจัดใส่จาน
ไหนอะครับคุณเติม
นี่นี่นี่เสร็จแล้ว
นี่นี่นี่ดูดู
อ่ะอ่ะอ่ะได้ทีได้ทีได้ทีเลยนะ
ไอ้ล้างท้องก่อน
แล้วค่าจ้างค่ะไม่มีเลย กึบอยู่คนเดียว
หมดแล้ว
งั้นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวข้าบอกไอ้ฝ่าย
โคหมูฮะ
ข้าบอกไอ้ฝ่าย กินอยู่คนเดียวว่าไม่เผื่อไม่แผ่
อืม
ข้าก็น้ำลายไหลเหมือนกันนั่นน่ะ
อืม ไหนไง
เออ
เดี๋ยวไปซื้อก่อน
ก็มากินอวดอย่างเงี้ย กินมันก็เข้าจมูกข้าเลย